การนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา โรงเรียนในสังกัดตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ผ่านระบบออนไลน์ วันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2565 บริหารโรงเรียนโดย นายนวพัฒน์ แสงปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาจาน โรงเรียนบ้านนาจาน ตั้งอยู่เลขที่ 9 ถนนชาตรการร่มเกล้า ตำบลชาตรการ อำเภอชาตรการ จังหวัดพิษณุโลก เปิดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริการ 5 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านนาจาน บ้านขวดน้ำมัน บ้านนาตอน บ้านนาน้อย และบ้านลาดเรือ ในปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนในเขตพื้นที่บริการทั้งหมด 125 คน โดยมีประเด็นการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา โรงเรียนในสังกัดตามนโยบาย และจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ดังต่อไปนี้ นโยบายด้านทักษะวิชาการ 1. การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์โครงสร้าง หน่วยการจัดประสบการณ์ และจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ที่สอดคล้องกับหลักสูตร การศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 จัดประสบการณ์ตามแผนการจัดประสบการณ์ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช 2560 และมีบันทึกหลังการสอน
แล้วสังเกตนะคะว่า เกิดอะไรขึ้น
ครูมีสื่อการสอนและผลงาน
ค่ะแล้วไงอีกคะ
ชิ้นงานของเด็ก
ค่ะแล้วไงอีกคะ
ที่แสดงถึงการจัดกิจกรรม 6 กิจกรรมหลัก
เบอร์ดี้ด้วย แล้ว
มีการวัดและประเมินพัฒนาการเด็กครบทั้ง 4 ด้าน โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย มีการจัดสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน
นี้เราก็มาเล่นเกี่ยวกับการยืนบน
ที่ส่งเสริมให้เด็ก เกิดการเรียนรู้เช่น
รูปทรงต่างๆค่ะ ดูสิคะว่าเด็กๆจะทำได้ไหมนะคะ
มีมุมประสบการณ์อย่างน้อย 5 มุม
ค่ะ
มีแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน
วงกลม
จัดสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อพัฒนาเด็ก เช่น ห้องน้ำ ที่แปรงฟัน โรงอาหาร สนามเด็กเล่น
ก้อนเมฆ
และของใช้ส่วนตัว มีการให้ความรู้ พ่อแม่ผู้ปกครอง
ก้อนเมฆมีน้อย ก็ต้อง
ในการเลี้ยงดูบุตรหลาน ตามค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ
พยายามแบ่งปันยืนกันให้ได้
หรือคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน
เก่งมากค่ะ
โดยในปีการศึกษา 2564 มีผลการประเมินพัฒนาการเด็กประถมวัย ค่าเป้าหมายของโรงเรียน ร้อยละ 71 ผลการประเมินของโรงเรียน ร้อยละ 100 ผลการประเมินสูงกว่าค่าเป้าหมาย 2. การอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และสื่อสารได้ โรงเรียนบ้านนาจานดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษา 2564 ในด้านส่งเสริมความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณของนักเรียน ผ่านกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมการอ่านคำพื้นฐาน กิจกรรมอ่านคล่องเขียนคล่อง กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมสำนวนสุภาษิต กิจกรรมเรื่องเล่าเร้าพลัง กิจกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษ 3. การยกระดับผลสัมฤทธิ์วิชาคณิตศาสตร์ คิดคำนวณคล่อง มีการส่งเสริมการใช้กิจกรรมคณิตคิดเลขเร็ว การท่องสูตรคูณ ในทุกระดับชั้น มีการใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย รวมถึงการใช้สื่อและเทคโนโลยี เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ 4. การยกระดับทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ โรงเรียนมีการดำเนินการยกระดับทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษ ตามแผนปฏิบัติราชการ โดยมีการจัดทำโครงการ กิจกรรมพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ระดับชั้นเรียน และระดับโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ เช่น ป้าย คำศัพท์ ประโยค บทสนทนาภาษาอังกฤษ ทั้งภายในและนอกห้องเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ทั้ง 4 ทักษะ เช่น กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมวันสำคัญของเจ้าของภาษา กิจกรรม Spelling Bee กิจกรรม Crossword และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด 2019 จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน หรือกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ของเจ้าของภาษา จัดบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวก สร้างแรงจูงใจ กระตุ้น และท้าทายการเรียนรู้ให้ผู้เรียน ให้ข้อมูลสะท้อนกลับ ที่สะท้อนผลเพื่อพัฒนาได้อย่างเหมาะสมกับผู้เรียนรายบุคคล 5. การยกระดับผลการทดสอบ RT NT ONET โรงเรียนดำเนินการเพื่อยกระดับผลการทดสอบ RT NT ONET โดยผ่านกิจกรรมเช่น กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมการอ่านคำพื้นฐาน กิจกรรมอ่านคล่อง เขียนคล่อง กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมสำนวนสุภาษิต กิจกรรมเรื่องเล่าเร้าพลัง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ ONET NT RT โดยมีการจัดทำ Test Blueprint และจัดทำตารางเตรียมความพร้อมนอกตารางเรียน 6. การพัฒนาทักษะกระบวนการคิด โรงเรียนบ้านนาจานมีกิจกรรมส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา ผ่านกิจกรรมการเรียนแบบโครงงาน กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ กิจกรรมเพิ่มเวลารู้ และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดแก้ปัญหา การคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ หรือการคิดสร้างสรรค์
นี่คือกระเป๋าแฮนด์เมดทำเองค่ะ
7. การส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยโรงเรียนบ้านนาจานส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก ในทุกกลุ่มสาระวิชา และทุกระดับชั้น มีการประเมินการจัดการเรียนรู้เชิงรุกในด้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียน สร้างองค์ความรู้ จัดระบบการเรียนรู้ ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เกิดกระบวนการคิดในระดับสูง การคิดวิเคราะห์ การคิดสังเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ได้อภิปรายความรู้ และมีปฏิสัมพันธ์ในการเรียนรู้ร่วมกัน 8. การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านนาจานได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ 21 ไม่ว่าจะเป็น การอ่านออกเขียนได้ การมีทักษะการคิดคำนวณ มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และแก้ไขปัญหาได้ การคิดอย่างสร้างสรรค์ คิดเชิงนวัตกรรม มีความร่วมมือ การทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ นักเรียนมีทักษะในการสื่อสาร และการรู้เท่าทันสื่อ ความเข้าใจความแตกต่างทางวัฒนธรรม กระบวนการคิดข้ามวัฒนธรรม ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ และการรู้เท่าทันเทคโนโลยี ทักษะทางอาชีพ และการเรียนรู้ มีคุณธรรม มีเมตตากรุณา มีระเบียบวินัย ตามอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรม 9. การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านวิทยาการคำนวณ โรงเรียนบ้านนาจานได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะของผู้เรียน ให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณภาพในศตวรรษที่ 21 จึงได้ปรับเปลี่ยนหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารไปสู่หลักสูตรวิทยาการคำนวณ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนา ทักษะการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ มีทักษะการคิดเชิงคำนวณ และเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ในการใช้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ผ่านการเรียนการสอนในกลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 10. การนิเทศภายใน โรงเรียนบ้านนาจานมีกระบวนการทำงานร่วมกันของผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ได้มาซึ่งผลสัมฤทธิ์สูงสุดในการเรียนรู้ของนักเรียน ผ่านกิจกรรมการนิเทศภายใน โดยมีจุดมุ่งหมายของการนิเทศดังต่อไปนี้ เพื่อพัฒนาคนและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อการสร้างความสัมพันธ์อันดีในองค์กร เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ โดยมีรูปแบบการนิเทศที่หลากหลาย ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 11. การจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้โรงเรียนและคณะครูมีการดำเนินการจัดการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบ ผ่านรูปแบบ On Hand และออนไลน์ โดยชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช้รูปแบบการเรียนการสอน ผ่านรูปแบบ On Hand แจกใบงานและใบความรู้ให้นักเรียนศึกษา และใช้รูปแบบออนไลน์ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผ่านโปรแกรมต่างๆ เช่น Google Meet Zoom Cloud Meeting Line เป็นต้น ร่วมกับแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Live Worksheets Canva ร่วมกับการใช้ใบงาน และเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ มีการอนุญาตให้เปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ทางโรงเรียนจึงเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบปกติ โดยมีมาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด และมีการจัดทำรายงาน Best Practice รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 12. สถานศึกษาดี มีมาตรฐานตามระบบประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนมีการดำเนินการในหัวข้อ สถานศึกษาดี มีมาตรฐานตามระบบประกันคุณภาพภายใน ผ่านกิจกรรมประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาจาน ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมจัดทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา กิจกรรมการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา กิจกรรมจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติราชการ และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กิจกรรมการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ กิจกรรมนิเทศภายใน กิจกรรมจัดทำรายงานการประเมินตนเอง เป็นต้น จากการดำเนินงานด้านระบบประกันคุณภาพภายใน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านนาจานได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึงพุทธศักราช 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน วันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 13 การศึกษาเพื่อการมีงานทำ ส่งเสริมอาชีพ โรงเรียนบ้านนาจานเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ส่งเสริมอาชีพ ผ่านการเรียนการสอน และกิจกรรมส่งเสริมต่างๆ โดยโรงเรียนมีโครงการ กิจกรรม อยู่ในแผนการปฏิบัติงานประจำปี พุทธศักราช 2564 ครู มีการพัฒนาความรู้ การจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ส่งเสริมอาชีพ มีแผนการจัดการเรียนรู้ สู่กิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อมีงานทำ ส่งเสริมอาชีพ มีการจัดทำสื่อ จัดหาสื่อ คิดค้นนวัตกรรม มีวิทยากรระดับท้องถิ่น นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีเครื่องมือ การวัดผล และประเมินผลด้านความรู้ เพื่อการมีงานทำ ส่งเสริมอาชีพ มีผลงานนักเรียนเชิงประจักษ์ และมีใบงาน 14 โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบ้านนาจานมีการดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ผ่านกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.โดยโรงเรียนมีคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 5 ประการได้แก่ ความซื่อสัตย์สุจริต ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความพอเพียง และจิตสาธารณะ โรงเรียนมีนวัตกรรม กิจกรรม โครงการ โครงงานคุณธรรม สร้างสรรค์คนดี ได้แก่ นวัตกรรม Waste Bank เปลี่ยนขยะเป็นเงินออม สู่สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน และโครงงานคุณธรรมประจำชั้นเรียน รวม 11 โครงงาน โรงเรียนมีการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 เมื่อสิ้นสุดปีการศึกษา 15. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 24 ชั่วโมง โรงเรียนบ้านนาจานมีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มีกระบวนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน และมีหลักฐานการทำงานที่ตรวจสอบได้ โดยมีครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา เป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงานโดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหาร และครูทุกท่าน ผ่าน 5 กิจกรรมดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียน 3. การป้องกันและแก้ไขปัญหา 4. การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน การจัดกิจกรรมโฮมรูม การเยี่ยมบ้าน การจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน การจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการดำรงชีวิต และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 5. การส่งต่อ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนเพื่อเด็กพิการเรียนรวมอย่างเป็นระบบ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนร่วมในรูปแบบชั้นเรียนปกติเต็มวัน และบริการสอนเสริมเป็นการเรียนตามปกติ ผู้บริหารโรงเรียน คณะครู และบุคลากรโรงเรียนบ้านนาจาน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา โรงเรียนในสังกัด ตามนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 มาณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ